สวัสดีค่ะ มาพบกับครูนกเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะขอทบทวนในหน่วยครอบครัวแสนสุขของเรานะคะ ก่อนอื่นให้เราไปร่วมกันร้องเพลงบ้าน ของฉันก่อนนะคะ ใครที่ร้องได้ร้องพร้อมๆกันเลยนะคะ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน ที่จบลงไปแล้วนั้นนะคะ เป็นเพลงบ้านของฉันนะคะ เราจะมาทบทวนนะคะสายใยของครอบครัวเราก็จะเป็นสายใยที่เรียกว่าครอบครัวใหญ่นะคะก็จะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย นะคะมีพ่อมีแม่แล้วก็มี คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาของเรานะคะ ต่อไปสายสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะแคบลงมานะคะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็มีลูกๆบางครอบครัวก็จะอยู่กับคุณตาคุณยายบางครอบครัวก็จะอยู่กับคุณปู่คุณย่านะคะต่อไปหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะทุกคนที่อยู่ในครอบครัว จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ บางคนก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการทำความสะอาดคุณแม่ก็จะคอยเป็นคนปรุงอาหารนะคะ กิจกรรมที่เรา ทำกันในครอบครัวของเรานะคะก็อย่างเช่นดูทีวีร่วมกัน ทานอาหารร่วมกันออกกำลังกายร่วมกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะดูแลพวกเราในการสอนการบ้านทบทวนบทเรียนนะคะ สอนให้เราได้ปลูกต้นไม้ และมีการพักผ่อนร่วมกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันที่5เราจะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัวของเรานะคะ อยู่ด้วยกันนั้นหลายคน บางครอบครัวเป็นครอบครัวเล็ก แต่ถ้าบางครอบครัวมีแค่คุณพ่อคุณแม่และลูก2คนหรือ3คน ถ้ามีคนใดคนหนึ่งที่เจ็บป่วย คุณแม่ก็จะต้องพาเราไปหาหมอนะคะ เมื่อไปหาคุณหมอ คุณหมอก็จะต้องตรวจวัดไข้ วัดคลื่นหัวใจ จับชีพจรนะคะ ว่าเป็นอะไร ส่องดูคอมีน้ำมูกไหม และควรจะให้ยาอะไรกลับมารับประทานนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ การดูแลในครอบครัวนะคะ ก็การทานอาหารสิ่งสำคัญนะคะ ตัวเรายังเล็กอยู่ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นห่วงมากในเรื่องของการทานอาหาร ทานอาหารก็ต้องให้ครบ5หมู่ จะได้ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็ต้องให้ความรักและความอบอุ่นกับทุกๆคนในครอบครัวนะคะ ดังเช่นที่พระเจ้าทรงบอกเราสอนเราในเรื่องของความรักนะคะ และความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะ ในครอบครัวของเราเองนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ และในช่วงนี้นะคะ ครูนกเขาขอฝากนะคะ เป็นช่วงสถานการณ์โควิด อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ